That nigga M C Spade finna make and break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my pimpin' dick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, cause when you pimpin'.
สวัสดีครับวันนี้เอมีโอกาสได้มาส่งมอบความสุขให้กับพี่สแตมนะครับต้องขอขอบคุณพี่สแตมนะครับเป็นเจ้าของรีสอร์ทสแตมฮิลที่ราชบุรีนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจให้มาเฟียฟอร์ดได้ดูแลนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโปรโมชั่นดีๆนะครับกับในรถของคันนี้มีอะไรบ้างและเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเอพาไปชมครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าต้องขอขอบคุณพี่สแตมนะครับที่ไว้วางใจให้เอได้ดูแลนะครับอันนี้ขอบคุณจากใจเลยนะครับได้ทำการเลือกเป็นเจ้า Ranger XLS นะครับตัวนี้บอกนิดนึงนะว่าพี่สแตมซื้อสดนะครับคันนี้อ่านะครับเป็นเจ้าตัว Ranger XLS นะครับขนาด สองจุดศูนย์ Single Turbo Diesel นะครับขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะครับและได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับกับสีดำดูแบบนี้คือชุดแต่ง Raptor นั่นเองนะครับที่เป็น FORD สเกลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับบอกเลยนะว่าอันนี้เอแถมให้พี่สแตมอ่านะครับในส่วนของด้านหน้าเห็นไหมครับช่วงไฟอย่างที่เรารู้กันนะครับรูปแบบของ C-Cam นะครับเป็นตัว Next Gen นั่นเองนะครับแล้วก็ไฟแบบ Reflector นะครับมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับไฟเป็นสีขาวแบบซีนอนนั่นเองนะครับในส่วนด้านล่างนะครับหล่อๆเข้าชุดครบเซตกันแบบนี้เห็นไหมครับว่าตัวกันชนนี้อันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนแบบยกชุดนะครับเป็นชุดแต่งของ Raptor นั่นเองนะครับในส่วนของด้านล่างที่เป็นกันชนแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเอ๊ย้ำไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าหลอดไฟไม่ได้ขาดนะครับแต่เรามีระบบช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนะครับที่ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเลี้ยวด้านไหนติดให้ด้านนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเจ้าคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมนะในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้นะครับเป็นซุ้มล้อนะครับหรือเป็นคิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งของ Raptor อย่างที่บอกและแนะนำไปนั่นเองอันนี้แถมนะครบยกชุดเลยนะครับของชุดคำว่า Raptor นะคือให้หมดเลยนะกระจังกันชนแล้วก็คิ้วล้อทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับอ่ะแล้วในช่วงล่างของคันนี้นะครับต้องบอกว่าเน้นใช้งานนะพี่สแตมเน้นเอาไปใช้งานนะครับเป็นช่วงล่างเดิมนะครับเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับตัวนี้จะเป็นโช้คที่เป็นตัว twin tube นะครับเป็นตัวระบบน้ำมันนะครับเพราะเนื่องจากเอาไปใช้ขนของนะครับเข้ารีสงรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และที่สำคัญเลยนะครับล้อตัวนี้นะ เป็นล้อของเจ้าตัว Stormtrak นะครับเอก็แถมพี่สแตมเช่นกันนะครับหายากมากแต่เอก็หาให้ได้ไม่ขัดนะครับจัดให้ตลอดมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับในส่วนของภายในก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับในส่วนภายในนะครับ ตัวนี้ฟิล์มรอบคันนะครับสามารถ fade ได้นะว่าอยากได้บานหน้าเท่าไหร่อะไรไงบอกได้เลยนะครับในส่วนภายในนะครับเจ้าตัว XLS นะครับจะเป็นแบบเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นตัวแบบ แปด นิ้วนะครับส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะแล้วก็หน้าจอของตัว Sync โฟร์ เอ จะอยู่ที่ขนาด สิบ นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Ford Plus ได้ ทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto นั่นเองนะครับสามารถค้นหาพิกัดตัวรถได้นะครับสั่งสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ได้ปลดล็อกหรือล็อกรถได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้แค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถใช้งานได้และมีช่วยโทรฉุกเฉินด้วยอ่านะครับเดี๋ยวมากันต่อนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นล้อ Stormtrak และคิ้วล้อของเจ้าตัว Raptor แต่อันนี้นะครับ ลูกค้าอดใจไม่ไหวนะครับมันเท่มาขนาดนี้นะครับในส่วนนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมนะครับอยากได้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เป็นตัว Outlander New Logo นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับสั่งติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นในรูปแบบของ XLS เขาเลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบเดิมๆเนาะเน้นใช้งานนะครับอย่างที่บอกไปเป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว XLS คันนี้เดี๋ยวเอจะบอกสรุปให้ฟังนะครับว่าคันนี้นะเอให้อะไรบ้างนะครับคันนี้พี่เขาซื้อสดนะเอมีส่วนลดเงินสดให้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับแถมชุดแต่งแบบนี้เลยและล้อที่หายากแบบนี้เอก็หาให้ได้นะครับเอแถมให้เลยนะครับหากใครสนใจแบบนี้นะครับไม่ว่าจะซื้อสดนะครับหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถทักมาถามหรือโทรมาถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ห้า สอง นะครับหรือแพลตฟอร์มที่จะขึ้นให้ทางด้านล่างนะครับคิดไม่ออกบอกเอนะครับลูกค้ามีหน้าที่ให้โจทย์เอมีหน้าที่ตอบโจทย์นะครับอยากแต่งแบบไหนอยากเดิมหรือจะเป็นในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับหรือจะเป็นการซื้อสดมีแถมโปรโมชั่นอะไรบ้างติดต่อหาเอได้เลยนะครับเอยินดีดูแลนะครับในส่วนของวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ